แม้ว่าเช้าวันนี้ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์จะปรับขึ้น หกสิบ สตางค์ต่อลิตร โดยแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ สามสิบหกบาทหกสิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ลิตรละ สามสิบหกบาทสามสิบแปด สตางค์ อี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ อี แปดสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ ขณะที่เบนซินเฉพาะปตท.อยู่ที่ลิตรละ สี่สิบสี่บาทสี่สิบหก สตางค์ก็ตาม แต่ในฝากฝั่งของดีเซลก็มีข่าวดีหลังจากรอคอยมานาน โดยกบน.หรือคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อวันที่ สาม เมษายน มีมติปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลง ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร จากราคา สามสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร เป็น สามสิบสาม บาทต่อลิตร มีผลวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ว่ากันว่านี่เป็นการปรับลดลงครั้งที่สี่ หรือรวมการปรับลงแล้ว สอง บาทต่อลิตร นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งการปรับลดราคาดีเซลครั้งนี้ทางประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย นายอภิชาติไพรรุ่งเรืองบอกกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น อีกครั้งว่า นี่คือโปรโมชั่นของรัฐบาลนายกลุงตู่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งซึ่งยิ่งใกล้วันเลือกตั้งมากขึ้นเท่าไหร่ เราจะได้เห็นรัฐบาลลดราคาน้ำมันดีเซลอีกอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามมองว่าการลดราคาดีเซลรอบนี้ รัฐบาลยังกักอยู่ เพราะสามารถลดราคาขายปลีกอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทต่อลิตรได้ เนื่องจากราคาน้ำมันในตลาดโลกถูกลง
ลงมาได้ถึงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าบาทด้วยซ้ำไปแต่เขาไม่ลงไงเขายังกักอะไรเขาอยู่
นายอภิชาติกล่าวอีกว่าทันทีที่ได้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศ ทางสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย จะมีการเคลื่อนไหวเพื่อสะท้อนราคาพลังงานอย่างแท้จริง
ก็เรื่องพลังงานเป็นพื้นฐานเศรษฐกิจตั้งแต่พลังงานแก๊สน้ำมันนะครับมันจะเป็นต้นทุนของไฟฟ้าแล้วก็ต้นทุน แอล พี จี เนี่ยของแก๊สหุงต้มนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้ามันสูงก็ทำให้ดัชนีของการบริโภคเนี่ยมันก็จะตัวเลขจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
และเมื่อถามว่าทางผู้ประกอบการรถบรรทุกต้องการรัฐบาลใหม่แบบใด คำตอบที่ได้น่าสนใจ
อ๋อสเปคเหรอหนึ่งต้องการคนที่รู้เศรษฐกิจดีสองนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชนต้องทำให้ได้เท่านั้นเองครับเพราะว่านโยบายที่ออกมาผมดูแล้วมันกลาดเกลื่อนไปหมดแต่ว่าจะเป็นอย่างนี้ไงเป็นการโฆษณาชวนเชื่อมากกว่าผมอยากให้พรรคใดพรรคหนึ่งก็ได้เสนออะไร สิ่งที่ผมถูกตาต้องใจอยู่ตอนนี้นะมีพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยที่บอกว่าหนึ่งเครดิตบูโรเนี่ยจะสามารถทำให้คนที่ติดแบล็คลิสต์เนี่ยได้มีโอกาสหายใจ สองเรื่องพลังงานของไฟฟ้าเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้ แล้วก็สามเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยสามารถกระชากลงมาได้ โดยต่อไปไม่ต้องไปอ้างอิงราคาสิงคโปร์ อันนี้ที่ผมชอบนี่คือนโยบายเขานะ
และนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนของการลดราคาน้ำมันดีเซล ซึ่งจากนี้ต่อไปจะต้องติดตามราคาอย่างใกล้ชิด เพราะยิ่งใกล้วันเลือกตั้งมากขึ้นเท่าไหร่ เราจะได้เห็นการลดราคาน้ำมันดีเซลอีกอย่างแน่นอน